ไหน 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 เฮ้ย ได้ไหม
มาแล้ว
โอ้
มันออกมาแล้ว
จารชูวิ่งลงจากรถแมคโคร วิ่งมาหาอะไร มาหาหนูนี่เอง
นี่แหละมัน ที่พี่ว่ามันวิ่งออก วิ่งผ่านน้ำ วิ่งผ่านน้ำเหรอ
มันออกตรงไหนพี่
ตรงนี้ มันมีอีกตัวนึงนี่ทางนี้นี่
ทางไหน
นี่ตรงนี้แหละ วิ่งผ่านมานี่ตัวนึงอีก
โอ้ วิ่งอย่างเร็วเลย
โอ้
ทำไมพี่ถ่ายมันอยู่ตรงนี้วะ เนี่ย นาฬิกาทำไมมันอยู่อย่างนี้
มันกลับด้านนะพี่
เนี่ย
ใช่
มันแก้ไขได้ไหมครับ
ไปทำอยู่ตรงไอ้ตัวตัดคลิปอะ
เออ
หมุนได้
โอ้ เร็วมากครับ ลงจากรถมาวิ่งมาไล่จับหนูไหม โอ้
โอ้ เกินไปหัวหน้า เกินไปหัวหน้า
วิ่งตีนแตก วิ่ง 4 คูณ 100
ไม่ได้สนใจรองเท้าเลย โดดเลย เปิดประตูได้โดดเลย
ฝั่งนู้นก็ได้กบ กบตัวเบ้อเร่อเลย
ไหน นี่
เมื่อกี้ผมมัวแต่ส่องกบนี่แหละ พี่ชูจอดรถวิ่งมา วิ่งมาแล้ว
โอ้ เอา เฮ้ย โน เป็นมาเดิมไปแล้ว เอา เออ เป็นอีกแล้วอ่ะ ฮะ เย่ ลมมันเข้าได้หรือเปล่าวะ เนาะ
สายมันแตกหรือเปล่า
เออ โอ้ สะดุดอีกแล้วครับ เนี่ย
พี่สวิง สวิงไปทางนู้นได้เปล่า ไม่ทันแล้ว
เป็นกับอีหยัง เอ้า เอ๊ะ
โล เป็นอีกแล้ว เหมือนเดิมมันแหละ ฮะ
เป็นกับทรายหรือเปล่าวะ ฮะ
อากาศมันเข้าได้ตรงสายแตกหรือเปล่า
ก็นั่นแหละ
นั่นเนาะ
แม้ตอนแรกทำไม่ได้พักไง มันก็เลยดูดตลอดเลย
เออ
พอเราพักปุ๊บ มันมานี่เลย
เออ
ช่วงดูด
เนาะ
มันขาดช่วงดูด
เหมือนผมพักทำงานอย่างเงี้ย มัน
จะมาทำ
ตอนแรกอะ ตอนแรกมันทำอยู่ตลอดนะ มันดูด พอพักปุ๊บหายเลย
เป็นเหมือนกัน
น้ำมัน
ไหน ลองแยกดูดิ
ลองแยกดูไหมสิ เอ๊ะ
ถ่ายน้ำมัน
เอาอีหนูไหม 1,500